ประสบการณ์แปลกๆของอดีตผู้บัญชาการทหารหน่วยคอมมานโดของสหรัฐ ทำให้เราได้รับข้อมูลแปลกๆ ได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการลักพาตัวโดย ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ชายวัย แปดสิบเจ็ด ปีคนนี้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือในวงการ ยู เอฟ โอ มาก เขาคือโรเบิร์ต ดีน อดีตผู้บัญชาการทหารของหน่วยบัญชาการของสหรัฐอเมริกา เขาได้สัมผัสกับ ยู เอฟ โอ ในระหว่างที่เขาทำงานให้กับกองทัพสหรัฐ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของเขาก็เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวอย่างใกล้ชิด เขาในฐานะวิทยากรหลักของโปรเจกต์คาเมลอต โครงการ Interstellar Policy Project and Assessment ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดเผยระหว่างประเทศ เขาได้พูดต่อสาธารณะเกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่ของมนุษย์ต่างดาวมานานหลายร้อยปี เขารักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรกับมนุษย์ต่างดาวจากดาวเคราะห์ดวงอื่นมาโดยตลอด ซึ่งเป็นงานในหน้าที่ของเขา เขายังถูกมนุษย์ต่างดาวพาไปอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ต่างดาวเป็นเวลานานถึงหกสัปดาห์ ระหว่างประสบการณ์ที่แปลกประหลาด เขาได้เห็นเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ข้างหน้าเราหลายสิบล้านปี เขาได้เห็นการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์ และอนาคตของมนุษยชาติ พวกมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นมาจากที่ไหน เขามาทำอะไรที่นี่ นั่นคือสิ่งที่เขาศึกษาค้นคว้าในหลายทศวรรษต่อจากนั้น เขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างมากมาย กลุ่มมนุษย์ต่างดาวสี่กลุ่มที่เฝ้าติดตามและเยี่ยมเยียนเราตั้งแต่กำเนิดมนุษยชาติ ในรายงานของเขาระบุว่า มีมนุษย์ต่างดาวประเภทหนึ่งที่ดูเหมือนกับมนุษย์มาก พวกเขาสามารถนั่งในร้านอาหาร โรงละครหรือรถประจำทาง โดยที่มนุษย์ไม่สามารถแยกแยะได้ และพวกเขามีอยู่เกือบทุกที่ และบางเผ่าพันธุ์มาจากอวกาศมิติสูง พวกเขาสามารถเปิดประตูดวงดาวสู่โลกได้ตามต้องการ และมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นมาสังเกตการดูโลก เทคโนโลยีของพวกเขานั้นเหลือเชื่อ ราวกับมีมนต์ขลัง พวกเขาจับตาดูมนุษย์ในฐานะคนเฝ้าประตู มากกว่าที่จะบังคับหรือมีการแทรกแซงกิจกรรมของมนุษย์บนโลก มีการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวที่น่าตกใจโดยบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกองทัพสหรัฐ เป็นการยากที่จะโต้แย้งว่ามนุษย์ต่างดาวไม่มีอยู่จริง มันมีเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าพวกเขาน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แต่พวกเขามาเยี่ยมชมโลกแล้วจริงหรือ เหตุใดการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวจึงดูคล้ายกับว่าพวกเขาแอบซ่อนตัว ลับๆล่อๆ พวกเขามาโลกของเราด้วยเหตุผลใด และต้องการอะไรจากโลกของเรา พวกเขามีทัศนคติอย่างไรต่อมนุษย์โลก เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจของเหล่านักวิจัยมนุษย์ต่างดาวที่ต้องพยายามค้นหาคำตอบให้ได้ว่าพวกเอเลี่ยนต่างดาวเหล่านั้นเป็นภัยต่อมนุษย์หรือไม่ และนี่คือประสบการณ์ที่น่าสนใจของผู้ที่อ้างว่าได้เผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวของพวกเขารวมอยู่ในงานวิจัยของนักมนุษย์ต่างดาววิทยา เหตุการณ์ที่เคนตักกี้ ค่ำวันหนึ่ง หญิงสามคนขับรถกลับบ้าน ในระหว่างทางพวกเธอได้เห็นโลหะรูปทรงคล้ายจานแผ่นดิส บินอยู่เหนือหัว พวกเธออธิบายลักษณะของมัน เป็นลูกทรงกลมมีแสงสีแดงและสีเหลืองจำนวนหนึ่ง วัตถุบินดังกล่าว ส่องลำแสงสีฟ้าสาดส่องลงมายังรถของพวกเธอ และต่อจากนั้นสิ่งที่พวกเธอรับรู้ก็คือ พวกเธอได้มาถึงบ้านในเวลาที่ช้ากว่าควรจะเป็น นั่นก็คือเวลาของพวกเธอหายไปชั่วโมงกว่า และเมื่อได้ทำการตรวจสอบด้วยเครื่องจับเท็จพบว่าพวกเธอไม่ได้โกหก ในขณะเดียวกันยังมีรายงานการพบเห็นจานบินจำนวนมากในพื้นที่บริเวณนั้นจากบุคคลในท้องถิ่นอีกหลายคน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่บันทึกไว้ในงานวิจัย เกษตรกรชาวบราซิลที่ชื่อว่าอันโทนิโอ วาลัส โบอา ถูกบันทึกไว้ว่าถูกลักพาตัวไปในช่วงต้นๆของบันทึกการถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว ในกรณีของเขาจากการสะกดจิตเรียกความทรงจำพบว่าเขาได้รับคำสั่งจากมนุษย์ต่างดาวที่สูงห้าฟุตให้มีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาวเพศหญิง โดยเขาอ้างว่ามนุษย์ต่างดาวสวมชุดหลวมๆสีเทา ยานอวกาศของพวกเขาเป็นรูปไข่ และเขาได้ถูกทดลองเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ อสุจิของเขาถูกนำออกจากร่างกายเพื่อนำไปทดลองของมนุษย์ต่างดาวด้วย เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คริซาน ยูไซนอฟ นักการเมืองชาวรัสเซีย เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่อ้างว่าถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์ต่างดาว แต่เขาก็สามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ นอกจากนี้เขายังอธิบายว่ายานอวกาศของพวกเขาเป็นวัตถุโปร่งใส เรื่องนี้ได้รับความสนใจเพราะสถานะของเขาเป็นนักการเมืองที่หลายฝ่ายจับตาอยู่ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่โด่งดังเกี่ยวกับการลักพาตัวในพาสกาคูล่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ชาเลส ฮิกสัน และคาวิน พาร์เกอร์ ถูกลักพาตัวในขณะที่พวกเขาออกแคมป์ตกปลา พวกเขาเห็นวัตถุบินรูปวงรีปรากฏขึ้น และอ้างว่ามีเอเลี่ยนสูง ห้า ฟุต สาม ตัว ในขณะที่ปาร์เกอร์ไม่สามารถจดจำรายละเอียดของเหตุการณ์ได้ แต่ฮิกสันจำเหตุการณ์ได้ เขาอธิบายว่าเขาถูกตรวจสอบในห้องทดลองโดยสิ่งที่คล้ายกับตาหุ่นยนต์ และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้รับการปล่อยตัว และเขาได้ถูกตำรวจซักถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น มีการจับแยกสอบสวน ทั้งคู่ได้อธิบายเหตุการณ์ได้สอดคล้อง และยืนยันว่ามีเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นจริง อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาลากัสวอเตอร์เวย์ เป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นกับเด็กสี่คนที่ตกปลาในอาลากัสวอเตอร์เวย์ในรัฐเมน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก พวกเขาได้ออกไปตกปลาในเรือแคนูในค่ำคืนหนึ่ง เด็กหนุ่มทั้งสี่จำได้ว่าในขณะที่นั่งอยู่ในเรือแคนู มีแสงไฟขนาดใหญ่ที่ส่องลงมาเหนือยอดต้นไม้ พวกเขาได้พยายามพายเรือหนี แต่วัตถุลึกลับบินได้ดังกล่าวก็ยังไล่ตามพวกเขา แล้วจู่ๆสติสัมปชัญญะของพวกเขาก็ดับวูบไป เมื่อมีลำแสงส่องลงมายังเรือของพวกเขา สิ่งต่อไปที่พวกเขารับรู้ก็คือ พวกเขาได้กลับมาอยู่บนชายฝั่งแล้ว เมื่อตรวจสอบดูพบว่ากองไฟที่พวกเขาจุดไว้ที่แคมป์ก่อนหน้าที่จะลงเรือนั้น มอดไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านหมดแล้ว ราวกับว่าพวกเขาหายไปนานหลายชั่วโมง ทั้งสี่คนไม่มีความทรงจำว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไปถึงที่ชายฝั่งได้อย่างไร จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาเกิดความหวาดกลัว จึงยกเลิกการตั้งแคมป์และรีบกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มฟื้นความทรงจำขึ้นมา และสามารถปะติดปะต่อเรื่องราว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้ ทั้งสี่คนได้รับการสะกดจิตจากผู้เชี่ยวชาญ ทำให้ทราบเหตุการณ์ที่น่ากลัวว่า พวกเขาถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว จากการที่แยกกันสะกดจิต พวกเขาให้ข้อมูลที่สอดคล้องต้องกัน และยังมีการวาดภาพมนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาพบเจอ ซึ่งทั้งสี่วาดภาพ สิ่งที่พวกเขาพบเจอได้อย่างสอดคล้องกันในการสะกดจิตและแยกกันทดสอบ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ